ขออนุญาตแล้วกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณรุจอีกครั้งหนึ่งที่วันนี้อุตส่าห์แบบว่ามาเยี่ยมเยือน
ได้เลยครับผม
Slimming Plus
ครับ
มากี่ทีกี่ทีหน้าก็น่ารักเหมือนเดิมเลยจริงไหมคะ อ่ะถ้าจริงปรบมือดังๆหน่อย
ขอบคุณครับ
นี่นะคะ วันนี้เขาบอกว่า
อืม
เราสองคนจะต้องขยับมาตรงกลางนะคะเพราะว่าไฟเนี่ยจะส่องให้เราหน้าดำมาก
ขยับมาตรงกลาง ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดถ่ายรูปพอหน้าดำปุ๊บจะเห็นเฉพาะรูจมูก ก็เลยต้องขยับ
คือจริงๆแค่ถ่ายรูปจากหน้าดำมันไม่เท่าไหร่
ค่ะ ไม่เท่าไหร่
แต่ข้างหน้านี่คือทุกคนพยายามที่จะถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
รูจมูกนะ
แล้วก็เสยหน้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม
ของคุณรุจไม่เท่าไหร่ MC นี่หนักเลยเพราะฉะนั้นคุณรุจจมูกสวยอยู่แล้วนี่ไงไม่ใช่ไงจะต้องขยับข้างหน้า
แต่ อย่างน้อย MC ก็ยังตัวขนาดประมาณนี้นะครับผม
และหน้าหนักเลยทีนี้ ทั้งเพเยอปากบนและรูจมูกจบโอเค
โอ้โห ครับ
คุณรุจจ๋าวันนี้จะบอกว่าเมื่อวานคุณป๋ออ่ะคุณป๋อไปไหนคุณป๋ออันนี้คุณป๋อคุณป๋ออยู่ข้างหลัง
อืม อยู่นั่นครับอยู่นั่นครับอยู่นั่นใช่
นี่คุณป๋ออ่ะคุณป๋อคุณป๋อบอกคุณรุจเลยจ้าจ้าจ้า
นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่
คุณป๋อ
ครับพี่ป๋อครับสวัสดีครับผม
โอเค คุณตาเราไหว้เหมือนกันเลย
ขอจับมือนะครับผม
จ้าจ้าพี่ป๋อฝาก
ว่าทำอะไรกับลูกเนี่ย
เขาฝากบอกคุณรุจว่า
ว่า
เมื่อวานเขามา
เมื่อวานเขามาครับ
เขาอยากจะมาแชร์บอกต่อคุณรุจว่าวันนี้คุณผู้ชายทุกท่านเนี่ยอยากให้คุณรุจเนี่ยช่วยอธิบาย
อือหือ อธิบาย
ต้องใช้คำว่าอธิบายเลย
ทำไมล่ะฮะ
นะคะ เพราะว่าผู้ชายหลายท่านมองว่าการดูแลสุขภาพกับ Slimming Plus เนี่ยจะต้องเป็นเก้งเป็นกวางนะไม่ใช่
อ๋ออ้าวไหนใครเป็นเก้งเป็นกวางบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมฮะ
ยกมือยอมรับตัวซิมีไหมอุ้ยตายแล้วเธอ
มีไหมฮะ โอ้ยยกด้วยเหรอ
เธอ
เอาจริงอ่ะเฮ้ย
อุ้ยตายแล้วเธอ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
คิ้วคุณรุจเดี๋ยวอธิบายก่อนนะอธิบายคนนี้ก่อนเธอดูคิ้ว MC นะกับคิ้วคนนี้ นางคิ้วสวยกว่าฉันน่ะ
คือ
เฮ้ย
ถ้าเดินอยู่ข้างนอกเนี่ยนะไม่รู้นะ
จ้ะ ไม่รู้ไม่รู้
ผมก็จะบอกว่าน้องดูแมนมาก
น้องดูแรง
แต่พอมาอยู่ตรงนี้
เป็นไงเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
ขอท่าโพสท่าหนึ่งเอาแบบโดน
ถ้าโพส อันนี้คุณรุจอันนี้โดนแล้วเหรอ
อันนี้นี่ก็โอเคแล้วฮะ
ไม่ เอาแรงกว่านี้เธอเคยดูในโซเชียลต่างๆไหมเขาแรงกว่านี้เธออย่ายอม
ในโซเชียล
ในไอจีอินสตาแกรมอ่ะเธอเคยเห็นไอดอลของเธอไหมล่ะขอแรงแบบนั้นเอาหนึ่งสองสาม อู้ได้แค่
อ๋อต้องมี
ต้องเขย่าอย่างเงี้ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อมอสค่ะ
มอส
ชื่อมอส
ค่ะ
มอสนี่คือสะกดด้วยตัวสอเสือหรือเปล่า มอส สอเสือใช่ไหม
มอสมอส
นะครับผมสงสารพี่มอสมากเลยครับผมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ม เอาปรบมือให้น้องมอส
นะฮะ
อะไรจ๊ะ
พัดลมเมื่อวานที่พี่ป๋อให้หนูไม่ได้หนูขอ
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อ
อุ้ยตายแล้วขอของรางวัล
เดี๋ยวรอลุ้นเดี๋ยวรอลุ้น
ขอของรางวัลบนเวที
นี้เลย รอนี่นะ
อยากได้เหรออ่ะเดี๋ยวเราให้อ่ะเดี๋ยวรอข้างล่างก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะ
เออนะ ขอบคุณมากครับนะฮะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าผู้ชายที่มา
คุณรุ จ้ะ
Slimming Plus จะต้องเป็นแบบนี้ตลอดนะจริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคนที่ดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดูแลรูปร่างนะหรือว่าดูแลเรื่องของสุขภาพบุคลิกภาพของตัวเอง
เป็นแบบนี้ ไม่ใช่ ค่ะ อ่ะ
นะโดยเฉพาะถ้าใครที่ดูดีหน่อยนะคนก็จะบอกว่าไอ้นี่มันเป็นตุ๊ดเปล่าวะ
เฮ้ยตุ๊ดหรือเปล่าตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ยนะที่ใน
มันเป็นเกย์หรือเปล่า ก็เคยมีคนบอกว่าผมเป็นนะ
อ่ะ
คือเคยมีคนแบบมาวิจารณ์ว่าเราเป็น
ก็ดูดี ส่วนมากผู้ชายดูดี
ซึ่ง ถ้า อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งเราไม่มีแฟนด้วย
ไอ้
นะครับประกาศรับสมัครเลยแล้วกันนะครับผมแบบนี้
ไอ้
<laughs> เราเล่นนะก็จริงๆอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะเพราะว่าถ้าหากว่าเราดูแลตัวเองเนี่ยเราจะสามารถที่จะดูอ่อนกว่าวัย
ค่ะ อ่ะ
นะแล้วก็สมัยนี้เนี่ยนะฮะแน่นอนว่าพูดกันเรื่องปกติเลยนะเรื่องของรูปร่างหน้าตาเป็นสิ่งที่สำคัญในการออกสู่สังคม
ค่ะ
มันจะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
นั่นแหละก็คือผู้ชายก็หันมาดูแลตัวเองซะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่
ใช่ คนไหนครับคุณแม่
สวัสดีค่ะเนี่ยคุณแม่นี่ก็มาทุกงานนะคุณรุจมาก็มาด้วยเนี่ยจำได้แฟนคลับนะคะแล้วก็โดยสำคัญแล้วเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงในเรื่องของยังไม่มีแฟนมาในเรื่องของสเปคสาวๆเลยดีกว่าโดยส่วนตัวชอบผู้หญิงสไตล์แบบไหนสเปคแบบไหนคะ
อ๋อ ครับ อืม เอาจริงๆไหมฮะ
เอาเมาส์จริงๆเลยยอมรับได้อยู่แล้วเหมาะกับ
วันนี้ที่นี่ปิดกี่โมงครับ
<laughs> ทำไมเยอะเลยเหรอคะเอาแบบกระชับก็แล้วกัน
เอาสั้นๆก็จริงๆก็
ค่ะ
ชอบผู้หญิงน่ารักนะครับแต่ว่า
น่ารัก
จริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยหลังๆมาเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเราชอบผู้หญิงที่หุ่นดีนะ
อาหุ่นดี
สุขภาพดีนะครับเพราะว่าการที่เราหุ่นดีเนี่ยหนึ่งก็คือเราต้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองถูกไหมฮะ
สุขภาพดี ค่ะ
เราต้องมีการออกกำลังกายนะฮะเราต้องมีการ หรือถ้าไม่ออกกำลังกายก็อาจจะมีวิธีการในการดูแลตัวเองแบบพิเศษซึ่งมันก็หมายความว่าเรามีความมั่นใจแล้วก็มีความตั้งใจที่จะดูแลตัวเอง
เออ จ้ะ
เพราะงั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเหมือนกัน
ก็แน่นอนสวยหุ่นดี perfect นะคะสำหรับตรงกับแคมเปญของเราด้วยนะคะกับ
ใช่ ใช่ครับ นี่ผมส่ง